สวัสดีค่ะ Welcome to Miss Paradee Farm Channel นะคะ วันนี้เรามาที่ศูนย์พัฒนาวิจัยนะคะ ประมงน้ำจืดจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เรามารับ ปลานะคะ ลูกปลาที่เราจะเอาไปเลี้ยงในฟาร์ม PARADEE FARM นะคะ วันนี้เราประสานกับเจ้าหน้าที่ไว้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมารับปลา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสุรินทร์นะคะ บริเวณในการเพาะลูกปลานะคะเพาะพันธุ์ปลาก็จะอยู่ด้านนู้นนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณเขตอำเภอเมืองนะคะ ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เราจะไปรับพันธุ์ปลานะคะ ที่ศูนย์เพาะนะคะ วันนี้เราติดต่อกับเจ้าหน้าที่ไว้ ว่าเราจะมารับปลาที่จะเอาไปเลี้ยงในนาข้าวที่ PARADEE FARM นะคะ วันนี้เราจะมารับปลาตะเพียนค่ะ น้ำจืดนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ่อเพาะนะคะ วันนี้เราติดต่อกับเจ้าหน้าที่ไว้ว่าเราจะมารับปลาตะเพียนค่ะ ไปเลี้ยงที่นาข้าวที่ PARADEE FARM ค่ะ เนี่ยค่ะบ่อเพาะเยอะมากเลย ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ตั้งอยู่ใน อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดสุรินทร์ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนตำบลนอกเมืองค่ะ นี่ค่ะ อาคารเพาะฟักนะคะ ก็จะมีบ่อที่ไว้ฟัก พันธุ์ปลานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดียังเป็นทางการนะคะ ก็ Welcome to Miss PARADEE Farm Channel นะคะ วันนี้เรามารับปลาตะเพียนนะคะ ที่ศูนย์วิจัยเพาะพันธุ์ พัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับ
นี่เจ้าหน้าที่นะคะเตรียมปลาไว้ให้แล้วนะคะ
คร สวัสดีครับผม
วันนี้มารับปลาจำหน่ายปลาตะเพียนตัวเท่าไหร่คะ
ตัวประมาณ50 ตังค์ครับ
50 ตังค์นะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ถ้าใครจะมาซื้อก็โทรมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เบอร์โทรตามนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ประสานกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา
ครับผมครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใครสนใจสั่งซื้อ พันธุ์ปลานะคะ ลูกปลาก็นี่นะคะ เบอร์โทร 044558369 นะคะ นี่ค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ปลายี่สกเทศนะคะ เอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ค่ะ บอก นี่ค่ะลูกพันธุ์ปลาตะเพียนค่ะ ที่เราสั่งซื้อและสั่งจองไว้นะคะ ให้ทางประมงน้ำจืดเพาะพันธุ์ไว้ให้ค่ะ เราจะไปเลี้ยงในนาข้าวนะคะ ในสวน PARADEE FARM นะคะ ตะเพียน นี่คือตัวอย่างปลาน้ำจืดนะคะ ที่ ศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดสุรินทร์นะคะ เอามาโชว์เพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าปลาโตไปแล้วจะมีลักษณะ ยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่คือปลาตะเพียนขาวนะคะ ที่เรามารับวันนี้นะคะ ที่จะเอาไปเลี้ยงในสวน PARADEE FARM โตไปก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวมีสีเงินแวววาวนะคะ ด้านหลังมีสีคล้ำเล็กน้อย ด้านท้องก็จะมีสีจางๆนะคะ ครีบของมันก็จะมีสีเหลืองอ่อน ภาคอีสานเรียกว่าปลาปากนะคะ ตัวเมียเมื่อถึงเวลาที่มันสมบูรณ์นะคะลำตัวจะอวบอ้วน และใหญ่กว่าตัวผู้ 2-3 เท่านะคะ อาหารของปลาตะเพียนนะคะ ก็จะเป็นสาหร่ายแพลงก์ตอน ตัวอ่อนแมลงน้ำนะคะ แล้วก็แมลงนะคะ นี่คืออาหารของปลาตะเพียน ที่เราจะเอาไปเลี้ยง ที่สวน PARADEE FARM นะคะ นี่คือปลาตะเพียนนะคะ นี่ค่ะลูกปลาเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อนๆสนใจจะ เอาลูกปลาไปเลี้ยงในสวนก็ได้นะคะ ไปเลี้ยงในนาข้าวก็ได้นะคะ มาติดต่อซื้อเลยนะคะ ที่ ศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจจะเอาปลาไปเลี้ยงที่สวนที่บ้านที่นาที่สระก็ได้นะคะ ก็ติดต่อประสานงานมาก่อนเลยนะคะ คือที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดสุรินทร์เบอร์โทรก็ 044-558-369 นะคะ เพื่อนๆสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ สวัสดีค่ะ
มาซื้อปลาเหรอคะ
ค่ะมาซื้อปลาค่ะ
ปลาอะไร
ปลาตะเพียนค่ะ เอาไปเลี้ยงในนาข้าว
อ๋อ ที่อวบขึ้นมาอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ออกโครงการหรือเปล่าไม่รู้ขายได้หรือเปล่าต้องรอพี่อวบมา
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs>
อาคารนี้ก็จะเป็นอาคารเพาะฟักนะคะ อาคารนู้นก็จะเป็นอาคาร ไปชำระเงินนะคะ ไปซื้อพันธุ์ปลาก็ไปซื้อที่อาคารนู้นนะคะ เอาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ ถ้าจะซื้อพันธุ์ปลาเอาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ นี่นะคะ ลูกปลาตะเพียนนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ตัวละ50 สตางค์นะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาประสานก่อนนะคะ มีปลาน้ำจืดหลายชนิดค่ะ ปลาตะเพียน ปลานิล ปลายี่สก นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ ลูกปลาเราเอาไปเลี้ยงที่สวน PARADEE FARM นะคะ รอติดตามชมนะคะ ว่าเราเลี้ยงในนาข้าวแล้วตัวจะใหญ่แค่ไหน
มันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ผสมกันอยู่ ปลาสวยครับ
ปลาสวยมากเลยนะอวม
สวยอยู่ครับ
เอาไปกำจัดผักบุ้ง10 ไร่
อ๋อ
ผักบุ้ง10 ไร่
เอาทำไมผักบุ้งเยอะใช่ครับ
เยอะมากเลยนะอวม อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือออกซิเจนครับ
ออกซิเจนที่เราใส่ในถุงปลาใช่ไหมคะ
ไว้ ใช่ครับไว้ใส่ในถุงปลาครับ
นี่ยางรัดนะคะ รัดถุงพลาสติก นี่นะคะลูกปลานิล จากน้ำนี่ค่ะมาซื้อพันธุ์ปลาก็จะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะคะ นี่ค่ะนางสาวภารดีสาวทองอยู่บ้านเลขที่อะไร ซื้อปลาอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่ลงลายมือชื่อแล้วก็มีใบเสร็จให้ค่ะ เพื่อนๆสนใจมาซื้อได้นะคะ แต่โทรมาสอบถามก่อนนะคะ ราคาจำหน่ายพันธุ์ปลานะคะ ที่ทางศูนย์วิจัยออกให้ค่ะ ก็จะมีปลาอะไรบ้างมีขนาดเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ ก็จะมี ใบเบอร์ชัวร์แจกให้นะคะ รายละเอียดตามนี้เลยค่ะ ร้อนมากฝนจะตก ขอบคุณมากนะคะ
แล้วเขาไปจับลงแล้วปลาทองไปจับลง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และฝากติดตามด้วยนะคะ PARADEE FARM
แล้วเขา
เราเอาปลามาถึงสวนแล้วนะคะ อยู่ในรถเก๋งด้วย แล้วก็ทยอยเอามาลงนะคะ นี่ค่ะ ปลาตะเพียนนะคะ เราใส่ออกซิเจน มาถึงสวนเลยค่ะ ก็มีตายบ้างนะคะ ตัวสองตัว ก็มีตายบ้างค่ะ ตัวสองตัวแต่ส่วนใหญ่ก็รอดนะคะ นี่ปลาทองนะคะ เราจะปล่อยปลาทองในคลองนะคะ ปลาทองสวยๆนะคะเนี่ย ไม่รู้จะรอดไหมแต่ก็ ลองเลี้ยงดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาตะเพียนนะคะ จากประมงนะคะ ศูนย์วิจัยพัฒนา ประมงน้ำจืดจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้อาหารเม็ดกุ้งนะคะ ปลาตะเพียนที่เราลงในคลองนาข้าววันนี้นะคะจำนวน 12,000 ตัวนะคะ อัตราการรอด น่าจะรอด 100% ค่ะ เพราะว่าจากการเทแล้วไม่มีตายเลยค่ะ เราเอาปลาตะเพียนนะคะ จากศูนย์วิจัยนะคะ ศูนย์วิจัยพัฒนา ประมงน้ำจืดสุรินทร์นะคะ จากศูนย์วิจัยนะคะ มาถึงที่ฟาร์มเรานะคะ ก็ 25 กิโลใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการขับรถ พอมาถึงเราก็เอามาลงบ่อลงคลองเลยนะคะ ก็อัตราการรอด เยอะมากเลยค่ะ เพราะไม่มีตายเลยค่ะ แต่ว่ากุ้งก้ามกรามที่เราลงเมื่อ 3 วันก่อน มีตายนะคะ มีตาย 2-3 ตัวค่ะ มันก็ลอยออกมานะคะ กุ้ง เราไม่ได้เอาที่ตักมาตักเนาะ PARADEE FARM นะคะ เลี้ยงปลาในนาข้าวนะคะ นี่ก็คือคลองของเรานะคะ คลองในนาข้าว คลองนี้ก็กว้าง 2 เมตร ลึก 1 เมตรนะคะ ในคลองนี้เราเลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน แล้วก็กุ้งก้ามกรามค่ะ อัตราการรอดน่าจะเยอะอยู่ครับ แต่ยังไม่เห็นตายเลยนะคะ จากการที่เราลงกุ้งได้ 3 วันแล้ว แล้วก็ลงปลาตะเพียนก็ไม่เห็นมีตายนะคะ แล้วก็ ลงปลานิลก็ยังไม่เห็นมีตายค่ะ เราลงไป 3 ชนิดแล้วนะคะ เพราะว่าในแปลงนาข้าวของเรามีผักบุ้งเยอะมาก เพราะว่าเราทำอินทรีย์มาหลายปีแล้วค่ะ เราไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะฉะนั้นผักบุ้งนี่คือศัตรู ตัวฉกาจของนาข้าวเลยนะคะ ก็เลยเอาปลาที่กินพืชนะคะ มาลงเลี้ยงในนาข้าว ก็รอติดตามชมตอนต่อไปนะคะว่าปลาของเราจะโตได้กินแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงปลานี่ก็ประมาณ 4-5 เดือนนะคะ เกี่ยวข้าวช่วงพฤศจิกานะคะ คอยดูนะคะว่าปลามันจะโตแค่ไหน รอติดตามชมนะคะ ในแปลงนาข้าวของเรานะคะ ผักบุ้งเยอะมากเลย เพราะสาเหตุนี้ที่เราเอาปลากินพืชนะคะ มาเลี้ยงในนาข้าว เพื่อให้กำจัดผักบุ้งในนาข้าวของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีแนวคิดที่กำจัดผักบุ้งนะคะ ก็ คอมเมนต์มาเลยค่ะว่าวิธีกำจัดผักบุ้งกำจัดแบบไหนค่ะ เพราะว่าผักบุ้งเยอะมากค่ะ 10 กว่าไร่เนี่ย <laughs> ผักบุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็ทำนาไม่ค่อยได้ข้าวค่ะ เพราะว่าผักบุ้งเยอะ ก็อยากถามเพื่อนๆชาวเฟซนะคะว่ามีเทคนิคมี วิธีการใดที่เราสามารถกำจัดผักบุ้งในนาข้าวได้ เพื่อนๆชาวเฟซมีวิธีกำจัดผักบุ้งก็แนะนำมาเลยนะคะ เพราะว่าผักบุ้งในนาข้าวเราเยอะมากเลยค่ะ เราทำนาไม่ได้ข้าวค่ะ เพราะว่าเราทำอินทรีย์เราไม่ได้ฉีดยา ผักบุ้งจะเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นหนูก็เลยเอาปลานะคะมาเลี้ยงในนาข้าว มีปลาตะเพียน ปลานิลแล้วก็กุ้งก้ามกราม เพื่อว่าจะช่วยกำจัดผักบุ้งได้นะคะ ก็รอติดตามตอนต่อไปนะคะว่าปลาของเราจะใหญ่แค่ไหน เราก็ให้อาหารนะคะ อาหาร เม็ดที่เป็นอาหารปลากินพืชนะคะ ให้บ้าง แล้วก็ ให้กินผักบุ้ง ให้กิน แพลงก์ตอนนะคะ ก็ยังไงก็รอติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ เพื่อให้ PARADEE FARM ในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ Take care yourself นะคะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ